พบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้จะมาบอกวิธีต่อสายไฟเวลาตัด MT4 ทิ้งอ่ะต่อสายไฟแบบไหนเห็นหลายคนถามกันมาเยอะ ว่าต่อสายไฟยังไงแบบไหนให้แน่นให้อยู่ให้ดีอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยมาทำคลิปให้ดูครับผม นี่นะเมื่อเราตัด MT4 ทิ้ง แล้วเราก็ปอกสายไฟเป็นแบบนี้นะครับ ผมปอกสายไฟเป็นแบบนี้ แล้วเวลาที่ว่า เราจะจับที่สายไฟอ่ะเราเอาหลังมือนะแตะก่อนด้วยว่ามันมีไฟดูดหรือเปล่า เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์มันมีไฟอยู่ เดี๋ยวไฟมันจะดูดเอานะครับ พอแตะปุ๊บไม่มีไฟดูดสามารถจับได้แล้ว เราก็ แต่ลืมบอกไปอย่าลืมนะ ตัวเราเองต้องไม่ลงกาวนะ อย่างเงี้ย ก็คือมีรองเท้ามีก็คือไม่ให้ตัวเราลงกาว ไม่ให้ตัวเราถึงกาวโครงบ้านอะไรเงี้ย เอาง่ายๆว่าไม่ให้ตัวเองลงกาวอ่ะประมาณนั้นแหละ <laughs> ใช่ไหมเราก็จะสามารถจับได้อย่างเงี้ย เราก็จับแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับ แล้วเราก็บิดบิดบิดแบบนี้นะครับ ผม นี่ เราก็บิดบิดแบบนี้นะครับ ผมนี่ แล้วเดี๋ยวมันจะแน่นนะครับ อันนี้คือตัด MT4 ทิ้งนะ มันจะทำให้แอมอ่ะ เดินได้ดีขึ้นไอโวลต์น่ะ มันมาง่ายแต่แอมเนี่ยที่มันมีปัญหากันก็คือแอมมาไม่เต็มที่ แต่ถ้าทำแบบนี้แอมมันจะมาได้เต็มที่ พอเราทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ เราทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งแล้ว อย่าเอามือไปจับมันนะ เพราะว่าไฟมันจะดูดได้ เมื่อเราทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งแล้ว เอามันมาชนกันแบบนี้ ต้องให้สายไฟติดกันแบบนี้นะ มันจะได้ไม่โดนดูดนะครับ ผมพอสายไฟติดกันแบบนี้เสร็จปุ๊บก็สามารถจับได้แล้ว ทีนี้มันไฟก็จะไม่ดูดเราแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าไฟมันวิ่งไปหากันและกันแล้ว มันไม่วิ่งมาหาเราแล้ว เพราะว่าสายไฟมันชนกันแล้ว แต่ถ้าเราจับตอนที่สายไฟไม่ชนกันอะไฟมันอาจจะดูดเราได้ นะครับ แต่ถามว่าดูดถึงตายไหมไม่ถึงตายครับ แต่แค่มันทำให้เราสยองแค่นั้นเองทำให้เราเสียวไม่กล้าจับอะไรประมาณนี้แค่นั้นเอง นะครับ นี่ก็เป็นเนี่ย แล้วเราก็พันกันแบบนี้นะครับ เนี่ยพันกันแบบนี้สองฝั่งมันก็แน่นแล้วเนี่ยนะครับ ผม ที่ว่าตัด MT4 ทิ้งแล้วให้ทำยังไงนะครับ ผมนี่ ก็พันกันแบบนี้ให้แน่นนะครับ นี่แล้วก็พันกันแบบนี้ มันก็จะแน่นอย่างเงี้ยแอมเดินได้ดีแน่นอนครับ ผมอย่างเงี้ยแอมเดินได้ดีแน่นอน ทีเดียวจบเลยนะครับ ผมไม่เกิดความร้อนในระบบด้วย พอเราพันแบบนี้เสร็จปุ๊บ นี่ครับเทปละลาย อันนี้เขาเรียกว่าเทปละลายนะ เอาเทปละลายอ่ะมาพันทับหนึ่งชั้น ชั้นแรกเอาเทปละลายพันก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเทปละลายมันก็จะช่วยป้องกันน้ำไม่ให้ซึมเข้าไปหารอยต่อได้ เทปละลายเนี่ยพันแค่ชั้นเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าเทปละลายมันแพง พันแค่ชั้นเดียวมันก็อยู่แล้ว <laughs> นะครับ ผมนี่เทปละลายพันก่อน เวลาพันเทปละลายเนี่ยมันต้องดึงด้วยนะ มันจะได้แบบ ใช้ได้เยอะๆ ประมาณนั้นเวลาพันนะครับ เทปละลายพันหนึ่งชั้น ชั้นแรกเอาเทปละลายพันก่อน ปึ๊บ พอเทปละลายพันเสร็จปุ๊บ พอเทปละลายพันเสร็จปุ๊บทีเนี้ย ก็ใช้เทปสายไฟพันทับได้เลยนะครับ เทปพันสายไฟเนี่ยก็คือพันผมมาใช้ของ 3M นะ ก็ไม่ผมเห็นว่ามันอยู่ดีอะเทปพันสายไฟก็พันสักประมาณ ถ้าให้ผม ประมาณกี่รอบดีเนี่ย ก็สัก 3-4 รอบนะครับ2 รอบผมก็มองว่ามันอาจจะบางมองว่ามันบางเกินไปอะนะ ก็สัก 3-4 รอบ อันนี้มันเป็นอะไรมันขาดไม่รู้ครับเนี่ย จริงๆเทปพันสายไฟมันจะไม่ขาดแล้วเมื่อกี้มันน่าจะโดนคัตเตอร์ ตอนที่ผมกรีดหรือเปล่าไม่รู้มันก็เลยขาด เทปพันสายไฟพันไปเลยครับ 3-4 รอบนะครับผม แล้วทีนี้พอเราพันแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เวลาที่เราเก็บสายไฟอ่ะ เราก็เอารอยต่อพวกนี้ให้มันไปอยู่ใต้แผง ให้มันไปอยู่ใต้แผงพวกนี้เนี่ยอยู่ใต้แผงมันเนี่ยอยู่ข้างใต้แผงตามเนี้ยไอ้ตรงรอยต่อที่เราต่อเนี่ยให้ไปอยู่ใต้แผง เพราะว่ามันจะได้ไม่โดนน้ำฝนสาดไอ้เวลาฝนตกมันจะได้ไม่โดนน้ำมันจะได้ไม่โดนน้ำฝน นะครับ ก็คือตรงรอยต่อเนี่ยพยายามให้มันอยู่ใต้แผงอยู่ในขอบของแผงนะครับ มันจะได้ไม่โดนน้ำก็เป็นการช่วยป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเนี่ยพันสัก 3-4 รอบเสร็จปุ๊บ พันสัก 3-4 รอบเสร็จปุ๊บเราก็ตัด แค่นั้นเอง เนี่ยครับตัด MC4 ทิ้งทำแบบเนี้ย แอมและโวลต์มาเต็มที่แน่นอนรอยต่อพยายามให้อยู่ใต้แผงไว้นะครับ จะได้ไปโดนน้ำสาด นะผมนี่ก็เป็นการ ตัด MC4 ทิ้ง แล้วพันยังไงให้แน่นเนี่ยครับผมพันอย่างเงี้ยพันแบบเนี้ยให้แน่น ถ้าดีกว่านี้ก็คือเป็นการเอาตะกั่วมาเชื่อมเลย แต่การบัดกรีผมมองว่ามันเกินไป แต่ถ้าใครทำได้ก็ดี แต่มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นอ่ะแค่นี้มันก็แน่นแค่นี้แอมและโวลต์ก็มาเต็มที่แล้ว นะผมก็มีประมาณนี้การต่อสายไฟโดยที่ตัด MC4 ทิ้งนะผมประมาณนี้ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ